สำหรับผู้ป่วยโรคไต เรื่องการดื่มน้ำสำคัญมากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่ากินได้ไม่อั้น หรือว่าห้ามกินเลย จริงๆ แล้วปริมาณน้ำที่เหมาะสมจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ อย่างแรกเลยคือระยะของโรคไต ถ้าไตยังทำงานได้ดีอยู่บ้าง หมอก็อาจจะแนะนำให้ดื่มน้ำเท่าคนปกติ เพื่อช่วยขับของเสีย แต่ถ้าไตเริ่มเสื่อมมาก มีอาการบวม หรือมีภาวะหัวใจวายร่วมด้วย คุณหมออาจจะต้องจำกัดปริมาณน้ำดื่มค่ะ เพราะถ้าดื่มมากเกินไป อาจทำให้มีน้ำคั่งในร่างกาย บวมตามตัว เหนื่อยง่าย หายใจลำบากได้นะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าดื่มน้อยไป ไตก็อาจจะทำงานหนักขึ้น หรือเกิดภาวะขาดน้ำได้อีก ทางที่ดีที่สุดคือปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเราอยู่ค่ะ เพราะคุณหมอจะดูจากอาการ ผลเลือดและปัสสาวะของเราเป็นรายบุคคล แล้วคุณหมอจะแนะนำปริมาณน้ำที่เหมาะสมที่สุดให้เราได้เป๊ะๆ เลยค่ะ สนใจเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับโรคไต และวิธีดูแลด้วยสมุนไพร กดไลค์ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ